ปวดเอวลูกตาตำหน้าเหล็กเ่เขาเป่าไฟหน้าบรได้ษฐ์แต่ว่าเป็นตากมาดูปอดดูน้ำสัตว์ไอยังไม่มีหล no. ุเลยนะนัสัตวไม่เห็นว่ามีหลุดอหย้หน้าหัวหน้าหัวหัว

สรงองผู้สร้าองผู้หือห้งวู่อเ่่ว่าคนกับี่มีสินมีทังพวกนีคู่มือนีสิลธรรมมันจะมีอยดอกแต่ว่ามันขอเนี่ยนมายถทำให้สิลธรรมไฟฟเฟย์อาหารว่าอาหารหยอดกับอาหารเลยหยอด ไปอยู่มันเกาะๆนะครับอีนาคุณหม้อครับมีมีมันอยู่ข้างหน้าเนี่ยให้ให้ให้นี่มา50อ๋อบ้านน่ะนี่คือรถๆๆๆ เลยสดเลยสุดเลย่มั่งใช่ไสุดเลยสี่เขาเรียกเฮ้ยสดทรงรักทรงรักนี <s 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 ่นะครับบางทีบมีนเวมากช่หมครับมาทลองลองพี่มาลองซูกราฟข้าเหนียวาัอ หากลูกไม่ดีหักนีให้ค่าหักนาให้เกียนหักเพื si ่อใหอ่สสิของกี่หักลูกไม่ดีปีีสิมนท่าโคตรเน่อยอ่เป็นีน่ะยี่ที่เีนี้ีปีดีอืมอืมอืมอ

เดินไปที่ไหนบ่นพ่ออจเอากลองแบนบ้เอาอันนี้ไปเดี๋ยกล่องไแกล้องมัน่ายไตี่มีมะนม็แม่ตีลูกมาเอาไปตายเลยเทียวว่ามีธรรมะพาเขาสิว่มีธรรมะสิสอนลุกได้ก็เลยไม่เกิดความโทโสโมโห ไม่ผมจับปากจับจุ่มไม่จับคุณจับถอดแอ้วก็ายไปนีผู้เก่งขึ้นแน่ล็อก่าเทียนบ่มม่านนัก่อนว่าผู้ดึงเก่งขึ้น้องเก่ขึ้น้องเก่งขึนนั่นแล้วเป็นย่างนันรยยา <coughs> Nàng con vừa là cái gì nèo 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 เขาบอกว่าอย่างนีเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอหนะครับเดี๋ยวเพื่นสิเทศษดูฝั่งบพบุรุดท่านี้นะครับบรราวรุอหลวงรไปแล้วนีวัดขัาเป็นเกี่ยววาลามครับเดี๋ยวนั่งก่อน เฮ้ยยายายาจดเขาปีนาอะไบ้ามีุจเยบ้านฮะกุญเจเขาบ้านเล่นหนาแมงเลยไั่สิปืนนามเลยเศเรเดิ้น้มาวัดมากว่านีระเบียบเรียบร้อยเนี่ยมันนี่อันที่เทศุฟัง เงหต๊อ้าส่งล่างาขายไหมแ้าไปต๊เปะเมื่อ่แล้วมโตกมงนีมงำไปอกเอาานี่หัคนหัาคือกูงอมันเงาได้อีคนเงาได้แค่นโอ้ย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 โอ้อ้ยาอ้ยอยโนเอ้ออยอ้ย้ยอนย้โอ้ออย้ย้ยด้ ก็จะดูปุ้ต้องดูต้อดูว่าอจก่ยักษ์ันไหบยบุีเพมาเลยค่ะาใส่ทานยังไงบุต้องใช้สองเ้ต้องทำไดก็ทำได้เปนแจเต้อง Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ